นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สี่ ขั้นตอนในการดูแลรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ เนื่องจากเทรนด์การใช้รถไฟฟ้าและพลังงานสะอาดกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนคุณเองอาจจะเริ่มอยากเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าบ้าง เพราะมันแสดงให้เห็นถึงประโยชน์หลายอย่างเช่น มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนของราคาน้ำมันที่ผันผวน และคุณจะประหยัดเงินในการบำรุงรักษารถยนต์ไฟฟ้า โดยอย่างยิ่งประเด็นสุดท้ายนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากสนใจที่จะขับรถยนต์ไฟฟ้า และถึงแม้คุณไม่จำเป็นต้องพบช่างบ่อยนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถละเลยการบำรุงรักษามาตรฐานตามแบบรถทั่วไปได้ แล้วจะทำอย่างไรล่ะ ที่จะทำให้การขับรถไฟฟ้าของคุณปลอดภัย หนึ่ง ดูแลมอเตอร์ของคุณ มาเริ่มกันที่องค์ประกอบสำคัญของการบำรุงรักษารถยนต์ไฟฟ้านั่นคือ ตัวมอเตอร์ ส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องการการบำรุงรักษาในระดับเดียวกันกับเครื่องยนต์สันดาปแบบดั้งเดิม เจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าจะมีสิ่งที่ต้องดูแลลดลง เพราะไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือแม้แต่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณควรนำมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ารับบริการบ่อยเท่ากับรถยนต์ทั่วไป พยายามทำงานร่วมกับช่างที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านยานยนต์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ สอง ศึกษาและทำความเข้าใจการบำรุงรักษาเบรก รถยนต์ไฟฟ้านั้นใช้สิ่งที่เรียกว่า Regenerative Braking เป็นการใช้เบรกในการชาร์จไฟที่เป็นข้อได้เปรียบในการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างมาก โดยการเพิ่มการชาร์จไฟให้สามารถขับขี่ได้ไกลกว่าเดิมโดยเฉพาะในเมืองที่มีการแตะเบรกอยู่บ่อยครั้ง การเบรกแบบ Regenerative Braking ช่วยให้คุณรักษาผ้าเบรกของคุณได้นานขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามนั้นควรหลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกในขณะที่รถมีความเร็วสูง ก็จะช่วยรักษาผ้าเบรกให้อยู่ได้นานขึ้น สาม ควรจอดรถไฟฟ้าของคุณไว้ในที่ร่ม เชื่อหรือไม่ หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่โดยรวมของคุณคือการจอดรถในที่ร่ม หากมีสถานที่เอื้ออำนวย เพราะมันจะช่วยให้อุณหภูมิของรถคุณทรงตัวในวันที่อากาศร้อน ทั้งนี้หากปล่อยให้รถของคุณตากแดดนานระบบการจัดความร้อนจะตอบสนองต่อความร้อนและจะทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แสงแดด และนอกจากนี้ คุณยังเสี่ยงทำให้แบตเตอรี่จะร้อนเกินไปหากคุณจอดรถในที่ที่มีอากาศร้อนเป็นเวลานาน เพราะความร้อนนั้นส่งผลเสียต่อแบตเตอรี่ และคุณคงไม่อยากกลับมาใช้รถที่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ต่ำกว่าตอนที่คุณทิ้งรถเอาไว้ เมื่อคุณถนอมแบตเตอรี่ก็เท่ากับว่าคุณถนอมรถยนต์ไฟฟ้าของคุณไปเกือบทั้งคัน สี่ การบำรุงรักษาพื้นฐาน การบำรุงรักษารถยนต์ขั้นพื้นฐานนั้นยังคงจำเป็นเช่นเดิมเหมือนรถยนต์สันดาปเช่น เปลี่ยนยางครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ดอกยางเป็นอย่างไร ระดับน้ำมันหล่อเย็นในรถของคุณยังดีอยู่หรือไม่ เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนอย่างน้อย สอง ปีต่อครั้งแล้วหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่ามีบางสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอีกต่อไป เมื่อคุณเปลี่ยนมาขับรถยนต์ไฟฟ้า เช่น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับหัวเทียนของคุณอีกต่อไป แต่หากคุณสงสัยว่ารถของคุณกำลังมีปัญหา ควรเข้าไปและตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญเมื่อรู้สึกถึงสัญญาณแรกของปัญหา เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ สี่ ขั้นตอนในการดูแลรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีขั้นตอนการดูแลรักษาอย่างอื่น คุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ